น้องมินนี่กับแม่นุช ไหว้พระวัดหลวงพ่อปากแดง มินนี่ขา ไปไหนคะ
ไหว้พระค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่นี่
ที่นี่คือวัดอะไรนะคะ
วัดปากแดง
เหรอ โอเคค่ะ
ดูข้างหลังสิ
อะไรคะ โอ้ทุ่งนา
ไม่มีดอกไม้แล้ว
มีพระ เหรอ มีช้างไหมอะคะ
น่าจะมีตรงนู้น
เหรอคะ
ก็มีตรงนู้นนะคะ
เหรอคะ
เยอะมากเลย
โอ้โห เยอะแยะเลยเหรอคะ วัดยังอยู่อีกไกลไหมคะ
ไป
ไกลเลยเหรอคะ
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
อยู่ตรงไหนคะ ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เหรอ
อ้าวมันตัวอะไรอยู่ตรงนี้
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
เหรอคะ
จ๋า เออหนู
ปลาอยู่ด้านนี้นะครับ เชิญนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับ ขนมปัง20อาหารเม็ด10 บาทครับผม สาธุครับช่วยหลวงพ่อด้วย
ไม่มีแรงโยน ไม่มีแรงโยน ขนมปัง20อันนี้
ฮะ อันเดียวลูกอันเดียว
ถือบาทด้วยนะคะ
โอ้มินนี่ให้อาหารปลา
ไปลูกไป
ไปตรงนู้นร่มๆนู่นไป
หนูมานี่ลูกมา
มินนี่จ๋ามินนี่กำลังจะทำอะไร
เจอ อาหารปลา
เหรอ อ่ะ ลองดูสิคะ
ค่อยๆให้นะ
เอาเลยเดี๋ยวไปล้างมือได้ลูก
ไปล้างมือเอาลูก
ดูสิ เออ โยนใกล้ๆสิ ว่าอยู่ข้างหน้าเรา
เหรอ
นั่นไงมินนี่ตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวก็มาอยู่ตรงหน้าหนูนะนี่
ยกใกล้ๆมา
ปลาตัวใหญ่
มาแล้วนะ โอ้
เออ
ดูไฟก่อน
ใช่ ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวไปเลย
โอ้
กินแล้ว เราบางที่
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาใกล้มินนี่แล้ว
งับงับ
ปุ๊บ
บับ
ดูดไปเลย มินนี่ทำอะไรอ่ะ
เรา
ทำอะไรมาถึงต้องล้างมือคะ
เพราะว่าไปให้อาหารปลามา
หรอเลยต้องล้างมือใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ปิดน้ำล้างมือเสร็จแล้วปิดน้ำด้วยนะคะ
เก่งมาก
อ่ะปิดน้ำลูก
กินน้ำแล้วทิชชู่เช็ดมือ
โอเค มินนี่จ๋า พ่อเจอไดโนเสาร์
ไหน
นี่ไง ไดโนเสาร์ตัวสีอะไรไปดูสิ
สีแดง
ไหนไปดูสิ โอ้โห มันนั่งบนหลังไดโนเสาร์ได้ไหมคะ เนี่ยตัวนี้ตัวเล็กนี่
ตัวเล็กเหรอ
ใช่ โอ้ขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยเหรอ
กี่เลย
ใช่ ไปเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไป ไหว้พระกันดีกว่า
นิดเดียว
โอ้ช้างพายเงินตัวใหญ่
ชอบเพื่อนนอนอยู่อะไร
นี่ช้างพายทองไหนช้างอยู่ไหนชี้ให้พ่อดูสิ
ไปทอง
โอ้มินนี่เอาอะไรมาเมื่อกี้ในตะกร้ามีอะไรบ้างนะ1ชุด30 บาทจะมีกล้วยมีดอกไม้มีหมากพลู แล้วก็มีน้ำใช่ไหมคะ
ทำบุญแล้วอย่าลืมปลาครับให้อาหารปลา
แดง
ปลาได้ด้วยนะปลาตัวใหญ่นะครับ
จะตั้งใส่อะไร นะคะขึ้นมาลูก เอาเสร็จจังเลย มาลูกเดี๋ยวแม่เสียบแล้วให้หนูปักนะโอเคปะ
รอ มินนี่ทำบุญเหรอคะ
วันนี้ถูจ้า
ทูจ้า
ยกจบก่อน
ไป
ยกจบก่อนถูจ้าก่อน
ขึ้นอ่ะ ไปเลยทูจ้าเอาไปปักเลยค่ะโอ้มินนี่ทำบุญนะคะ ปักข้างบนนี่ลูกปักสูงนี่ปักต้นกล้วย เออปักเลยเสียบเข้าไป
แม่ช่วยแม่ช่วยหนึ่งสองสามปา
<laughs>
โอเค
โอเค
ทุจ้าไป
ไปกลับพระลูก
จ้า
ใต้ท้องช้างกันดีกว่า
ไป ไปวนกันไปวนกัน
ไปวนกับแม่เลย
ไปด้วยกันดิ
ไปดิตัวเดินนำกับลูกเลย
วนไงวนใต้เหรอ
ไปเดินนำไปเลย มุดท้องช้างเลย โอเค <laughs> ไปวนมาใหม่ ลอดใต้งวงลูกลอดใต้งวง ระวังหัวโอเค
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงเดินตรงมาด้านนี้เลยค่ะ
ก้มเพื่ออะไรมินี่ <laughs> มินี่ขาไหว้พระเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
มาด้วยนะเดินทางตลอดนะครับเป็นเกียรติไปมาด้วย
ไปกินข้าว
เหรอคะ
หาปลาปล่อยปลาได้นะครับมีโอกาส
นี่ร้านขายอะไรอ่ะ
เพื่อขายของเล่น
มา
ของเล่นมินี่เยอะแล้วไม่เอาใช่ไหมคะ
ไว้ใส่นะครับก็เป็น
ไม่เอาแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ มินี่ขามินี่ซื้ออะไรคะ เฟรนช์ฟรายชีสเหรอคะ โอเครอก่อนนะคะ ถอยมาก่อนระวังน้ำมันค่ะ มินี่เมื่อกี้ไปกินข้าวมาอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมินี่กินอะไรนะ
กิน บะหมี่
หรอโอเคเก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อปากแดงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปวัดโพแทนต่อใช่ไหมคะ ไปไหว้หลวงปู่เกิดใช่ไหมคะโอเค งั้นพ่อขอปิดคลิปเลยนะอ่ะมินี่บอกก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์ให้มินนี่ด้วยค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ